วันนี้ขอเชิญเพื่อนสมาชิกพบกับขาแมงมุม หลังจากตั้งศูนย์ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อย ก็นำขาแมงมุมเข้ามาประกอบ การที่เราใช้ขาแมงมุม เพื่อเชื่อมยึดตลับลูกปืน มีประโยชน์ก็คือเกิดช่องว่างขนาดใหญ่ สามารถปรับได้ครับ มือสามารถเข้าไปกระทำกับชิ้นงานได้ง่ายครับ ได้ครับ ตามที่เราปรับ เราอยากจะให้ด้านไหนน้อยหรือมาก ก็สามารถปรับได้ง่าย หลังจากเชื่อมเสร็จก็ล็อกน็อตตัวขาค้ำนะครับ ตัวนี้ ล็อกให้ครบสี่ตัวเลยนะครับขาค้ำฝั่ง mounting นี้ผมใช้เป็นน็อต เอ็ม สิบสอง นะครับ ล็อกน็อตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะนำ taper หาศูนย์ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต่างกับงานเชื่อมยังไง เมื่อเรานำ taper หาศูนย์ออก ถ้าการค้ำเพลาของเราถูกต้องจะไม่เกิดการดัดตัว เพลาจะขยับได้แบบนี้การเชื่อมค้ำด้วยขาแมงมุม หากท่านมีความจำเป็นจะต้องนำ mounting หรือตลับลูกปืนออก ในระหว่างการทำงาน ท่านเพียงแค่คลายน็อตยึด mounting หรือตลับลูกปืนออก ก่อนถอดออกอย่าลืม mark ด้วยปากกาชอล์กหรืออุปกรณ์อื่นๆ เพื่อเวลาใส่จะได้ใส่ในตำแหน่งเดิม ฝั่งตลับลูกปืน สี่สิบ มิล ผมก็จะถอดน็อต หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ออก เมื่อถอด mounting และตลับลูกปืน สี่สิบ มิลออก ท่านก็จะเหลือที่ว่างพอสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ โดยที่ขาค้ำยังอยู่ เมื่อประกอบกลับไปอีกครั้งก็จะใกล้เคียงศูนย์เดิม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ ขาแมงมุม ฝั่ง mounting ครับ เหล็ก ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า มิลลิเมตร นะครับ ตัดยาว หนึ่งร้อย ครับ ฝั่งนี้ตัดเกลียว เอ็ม สิบสอง ฝั่งนี้เจาะรูร้อยผ่าน สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ อย่าให้หลวม เอาฟิตฟิต เวลาเราประกอบเข้าออก มันจะอยู่ในศูนย์เดิม สำหรับฝั่งตลับลูกปืน สี่สิบ มิล เหล็ก ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า มิลลิเมตร ยาว หนึ่งร้อย มิลลิเมตร รูนี่เจาะ ตาร์ฟ เอ็ม สิบหก คูณสอง ฝั่งนี้เจาะตาร์ฟ เอ็ม สิบหก คูณสอง เหมือนกัน เพราะว่าตลับลูกปืน นี่รูเนี้ยโต สิบหกจุดสอง ครับ พอใส่เข้าไปแล้ว มันก็จะพอดี นะครับ ไม่หลวมมากเกินไป โอเคนะครับ สวัสดีครับ